สาวอิ้งค์ วรันธรเผยหัวใจตอนนี้ไม่โสดแล้วค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่ากับล่าสุดนี้รอเปิดตัวค่ะ น้องอิ้งยอมรับตรงๆหัวใจไม่โสดแล้วสำหรับนักร้องสาวเสียงใสอิ้งค์ วรันธรเผยบทสัมภาษณ์ของน้องอิงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ยอมรับว่าตอนนี้หัวใจไม่โสดแล้วละค่ะ ซุ่มคบกับแฟนหนุ่มนอกวงการ ที่ไม่เปิดตัวเพราะไม่มีใครถาม แล้วก็อยากรอให้ชัวร์ก่อน อิงเผยว่าหนุ่มคนนี้เป็นคนที่คบหาดูใจกันอยู่ ฝ่ายชายก็มีดอกไม้มาให้ ก่อนตัวรู้จักกันมาแล้ว อยู่ในแวดวงรู้จักเดียวกัน เรื่องความสัมพันธ์ดีเรื่อยๆ ไม่ได้เปิด เพราะว่าไม่เคยมีใครถาม ถ้าถามก็จะบอกตรงๆ แต่ถ้าในโซเชียลมีเดียอิงอยากรักษาความเป็นส่วนตัวให้ฝ่ายชาย อยากจะให้มันชัวร์ให้มากๆก่อนแล้วค่อยพูด คนที่จะเข้ามาเป็นแฟนกับอิงต้องเข้าใจอิงก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ อย่างไรก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าตัวด้วยค่ะ